คุณสนธิลิ้มทองกุลช่วงนี้เนี่ยมีบทบาทตามหน้าสื่อเยอะมากนะฮะเรื่องทนายตั้มเรื่องหมอบุญนะฮะแต่พอพูดเรื่องการเมืองก็เป็นประเด็นเหมือนกันอย่าลืมว่านี่คือคนเคยนำม็อบเสื้อเหลืองเมื่อนานมาแล้วนะฮะแล้วก็โค่นรัฐบาลชินวัตรมาแล้วถูกไหมฮะ คุณสนธิเนี่ยบอกว่า คือที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองมีแต่ความเลวทรามและบัดซบที่สุด แล้วก็ไม่ปฏิเสธเรื่องของม็อบอะไรแบบนี้อาจารย์มองไง
คืออย่างนี้ประเด็นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถามว่าตอนนี้จุดได้ไหมผมบอกเลยว่ายังจุดไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าไปประมาทคุณสนธิ
อืม
สมัยคุณสนธิตอนก่อ ม็อบเสื้อเหลืองครั้งแรกแรกๆก็ไม่มีคนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พอมันเจอประเด็นที่มันแบบเริ่มพลิกขึ้นมามันจุดขึ้นมาได้
ครับ
มันตูมเลย
อืม
ฉะนั้นก็อย่าไปประมาทคุณสนธิว่าคุณสนธิจะทำไม่ได้แต่ก็ตามประเด็นณปัจจุบันเนี่ยผมยังมองว่า
ครับ
มันยังไม่สามารถจุดได้สิ่งที่จะจุดได้เนี่ย คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ถ้าสิ่งที่คุณสนธิจุดขึ้นมาก่อนคนยังไม่เยอะแต่ถ้าวันจะถึงจุดวันหนึ่งเนี่ยเกิดเศรษฐกิจมันล่มขึ้นมาจริงๆ
ครับ อืม
คือมันไปต่อไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจบหมดแล้ว ไอ้คนที่เกิดความรู้สึกที่ไม่พอใจจากเรื่องของเศรษฐกิจมันจะไปผสมโลงกับเรื่องอื่นๆเข้าไปด้วย
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็นม็อบใหญ่ ฉะนั้น
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจยังคงอยู่ได้ผมว่าม็อบตรงนี้ยังจุดยาก
อืม
แต่เมื่อกระทั่งเศรษฐกิจมันคลอนแคลงมากจริงๆนะอันนี้ลำบาก
ครับ แต่ว่าคุณสนธิใช้คำว่า ตอนนี้อายุ78แล้วเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากลงถนนแต่ถ้าจำเป็นก็จะทำเป็นครั้งสุดท้ายต้องดูสถานการณ์แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกงอมแล้วถ้ามองในมุมคุณสนธิเนี่ยใกล้จะสุกงอมเนี่ยเขามองจากอะไรท่านนั้นอาจารย์
ผมไม่มั่นใจว่าคุณสนธิมองจากไหนนะแต่ถ้ามองจากมุมมองผมยังไม่เห็นประเด็น
อืม ยังไม่เห็นนะอาจารย์
ยังไม่เห็นประเด็น
อ๋องั้นแปลว่าม็อบนี่ยังยากอยู่ช่วงนี้
นอกจากว่าเช่น ประเด็นเช่นนิรโทษกรรม
ครับ
พลัส 112เข้าไปอันนี้เป็นประเด็นแน่
อ๋อ
เป็นประเด็นแน่
แต่ตอนนี้นิรโทษกรรมก็เงียบ
เงียบๆจะนิรโทษเปล่ายังไม่รู้เลย
ๆนั่นน่ะสิฮะ คุณเทพไทยมองไงฮะ
คือผมคิดว่าคุณสนธิเนี่ย
ครับ
ก็มองแบบนักเคลื่อนไหวรุ่นเก่า
อืม
นะครับแบบนักการเมืองรุ่นเก่าซึ่งที่คุณสนธิพูดว่าการเมืองมันบัดซบเนี่ยนะ
ครับ
คือการเมืองที่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันเป็นความจริง
ครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะนักการเมืองยุคนี้เนี่ยนะ ประเภทธุรกิจสีเทาก็เข้ามา นักวัวประมูลก็เป็น
อืม
นักผู้นายทุน นักตบทรัพย์คุณดูเต็มไปหมดนี่มาคือทำยังไงก็ได้คือสภาเป็นที่ฟอกตัวให้กูได้เป็นผู้แทนเจ้าพ่อต่างๆเนี่ยขึ้นมาก็
ครับ
ซื้อมา
อืม
ลงทุนเพื่อที่จะมาฟอกตัวให้เป็นสสพอเป็นสสเนี่ยมันเป็นสภาผู้ทรงเกียรติ
ครับ
เพราะการจะจับหรืออำนาจรัฐจะไปเล่นเจ้าหน้าที่รักษา กฎหมายจะไปทำก็ไม่กล้าทำเพราะเป็นสส
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่คุณสนธิบอกว่าบัตรซบเนี่ยมันเยอะจริงๆ
อืม
อันนี้ทุกคนต้องยอมรับนะ
ฮะ
มันเยอะจริงๆ แล้วก็สองสิ่งที่คุณสนธิบอกว่าเขาจะเดิน
ครับ
ขบวนเนี่ยผมคิดว่าเขาคิดในบริบทที่เป็นนักเคลื่อนไหวรุ่นเก่า
อืม
แต่ว่าการเมืองรุ่นนี้เนี่ยมันต่างกันแล้วเนี่ยการชุมนุมการไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยมีแต่ว่าการแสดงออกไอ้ประเภทนอนวันฝันคืนเนี่ยนะอยู่กลางดินกินกลางทรายแบบ
ครับ อืม อืม เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
กำนันสุเทพแบบพันธมิตรกปสเนี่ยไม่มีแล้วเหตุที่ไม่มีอะไรเพราะคนส่วนหนึ่งหนึ่งสถานการณ์ไม่ได้สุกงอม
อืมอืม ครับ
มันไม่มีเงื่อนไขที่จะชุมนุม
อืม
สองการชุมนุมของคนเหล่านี้เนี่ยเขามีคำตอบกับตัวเอง
ครับ
ว่ากูไปชุมนุมไปเสี่ยงตายไปเสี่ยงกระสุนไปลำบากไปเสียเงินเสียทองสุดท้ายมันก็มารวมกัน
อ๋อ
แกนนำมาจูบปากกันเนี่ย
อ่ะเขาเพิ่งเห็นภาพนี้
วันนี้คนทั้งมวลชนเสื้อแดงเสื้อเหลืองพันธมิตรกปปส สับสนไปหมด เพราะอะไรเพราะแกนนำเงียบเงียบไม่พูดอะไรเลยสักอย่างเงียบกันหมด
อ๋อแล้วจะมาลงอีกรอบ
แล้วอยู่แล้วกูจะมาเพื่ออะไร
เพื่ออะไร อ๋อ
ไม่ลง แล้วก็การชุมนุมในวันนี้มันไม่ใช่การชุมนุมบนท้องถนน
ครับ
มันคนชุมนุมบนหน้ามือถือ
อืมอืม
มันชุมนุมออนไลน์กัน
ครับ
เว้นแต่สถานการณ์เรียกร้องแบบอาจารย์สุวิชาว่า
อืม
อันนั้นแหละอาจจะแสดงพลังแล้วก็มาชุมนุม
อืม
แต่ว่าภาพที่เราเห็นวันนี้เนี่ยเราก็เห็นชัดเลยว่ามันเป็นการชุมนุมเขาเรียกว่าชุมนุมแดดเดียว
<chuckles> คืออะไรฮะ
คือไปเช้าเย็นกลับหรือไปแป๊บเดียว3 ชั่วโมงกลับก็เหมือนกับไอ้
อ๋อ หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวแป๊บเดียวก็จบแดดเดียวก็กินได้แดดเดียวก็จบอันเนี้ยใช่
อ่า อ่าอ่า
เกาะกูด เขากระโดง สนามกอล์ฟอัลไพน์
ครับ
ไม่มีผลให้คนลงม็อบเหรอฮะ
คือมันจะเป็นมาเปลี่ยนรูปไงมันจะมาทาง
อยู่ในมือถือ
มือถือมาทาง TikTok เอาคุณดูดิตอนนี้มาทาง
อืม
TikTok มันสู้กันทาง TikTok มันสู้กันทางออนไลน์กันทั้งสิ้นไง
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะเว้นแต่สถานการณ์มันสุกงอมจริงๆที่จะต้องไปเดินนะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่อย่างนั้นแล้วมันเงื่อนไขมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว
ครับ อืมอืม ไม่ได้เหรออาจารย์เกาะกูดเขากระโดงอัลไพน์ก็ไม่
ยังหาประเด็นไม่ได้ยังไม่มีประเด็นที่ให้ลงมาเยอะๆ
อืม ครับ
ไม่มีอาจจะม็อบอยู่ในมือถือแล้วแหละ
อืมอืมอืม
นะครับนะแต่ถ้าไอ้ม็อบให้ลงพื้นที่จริงๆเนี่ยมันต้องมีประเด็นที่เรียกว่า
ครับ
ตูมขึ้นมาแล้วโดดลงมาเลย
อืม
นะอย่างที่ผมบอกเช่น112หรือเศรษฐกิจมันล่มก็เลยเอาทุกอย่างมาปนกันให้หมด
ครับ อืมอืม
ซึ่งเศรษฐกิจล่มเนี่ยที่ผมกังวลว่าถ้าจะล่มเนี่ยนะ เราจะเจอแบบปี 40
ครับอุ้ยคือต้องวิกฤตขนาดนั้น
ธงเขียว
อืม
แล้วธงเขียวนี่จะไม่อยู่ในกรุงเทพไม่อยู่แถวสีลมแล้วกรุงเทพไทย
ครับ
มันจะทั่วทุกมุมเมือง
อื
ในประเทศไม่ใช่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะ
ม ครับ
มันจะทั่วทุกมุมเมืองมันจะเป็นม็อบธงเขียวอีกรอบหนึ่งถ้าเศรษฐกิจมันล่มแต่ก็ภาวนาอย่าให้ล่มเลยเพราะถ้าล่มเราก็พังด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
แต่ถ้าดูนะตอนนี้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมกับรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็กำลังแก้อยู่
เขาก็พยายามโอเคก็เข้าใจว่าเขาพยายาม
อา ฮะ
เดินหน้าให้ได้
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าเพราะอย่าลืมว่าข้างนอกไม่รู้จะมีสงครามเมื่อไหร่
อ๋
แต่ก็รอเดี๋ยวถ้าทำมาจะเริ่มไม่มีสงครามก็ได้อาจจะดีขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้
เขาไม่แก้ได้ไงอ่ะพรรคเพื่อไทยเขาโม้กันตั้งแต่หาเสียงว่าเขาคือมือแก้เศรษฐกิจ
ก็นี่เขาแจกเงินหมื่นจะเฟส2จะมาแล้วเนี่ย
ตอนนั้นนะที่จะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจแต่ตอนนี้มันแค่ผายลมธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ เรือนหมุนอะไรเนี่ยคุณ
รอเฟส2
เฟสสองก็จบอีก
ตรุษจีนปีหน้านะ
ให้อายุ60 ปีที่มีขาดสภาพคล่องคุณดูดิแล้วคุณทักษิณประกาศ
ครับ
ตลอดเนี่ยใน ไอ้คลับเฮาส์อ่ะบอกว่ารัฐบาลที่แจกเงินรัฐบาลปัญญาอ่อน
ฮะ
แล้วตอนนี้ลูกสาวแกรัฐบาลลูกสาวแกแจกเงิน2 รอบแล้วปัญญานิ่มหรือปัญญาอ่อนผมถามคุณอ๊อฟ
ผมไม่ได้เป็นพรรคเพื่อไทย
ผมไม่ต้องไป
ผมไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทย เดี๋ยวคุณผู้ชมก็พิมพ์มาเดี๋ยว
บอกว่าตอบเองใช่ไหมถ้าเป็นคนตอบมาใช่ไหม
<laughs>
ผมก็สงสัยไง
อ๋อ
คือไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมพูดในฐานะตัวแทนคนที่เป็นเจ้าของเงิน
ครับ
เจ้าของประเทศที่เขาเสียภาษี
อืม อืม
แล้วรัฐบาลไปก่อหนี้แล้วมาแจกแล้วก็หาเสียงให้กับตัวเองเอาเงินหาเสียงต่อไปคุณอ๊อฟเชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองผมว่าหลายพรรคนะประกาศหาเสียง
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ว่าเลือกพรรคเขาเป็นรัฐบาลก็จะแจกเงิน 50,000 จ่ายเงินเดือนทุกคนอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ประเทศเป็นอะไรช่างมันเอาเงินหลวงหาเสียงเนี่ยก็จบแล้วนี่
อืม
แล้ววันนี้ชัดไหมล่ะ
ครับ
ดิจิตอล
ก็ดิจิตอล
วอลเล็ตมาหาเสียง
ระบบเขายังไม่เสร็จ
อ้าวแล้วกกต.ปล่อยให้ผ่านไปได้ไง
กกต.อีกแล้ว
ปล่อยให้ผ่านได้ไง
<laughs>
แล้วก็ร้องเรียนมาซื้อเสียงล่วงหน้าแล้ววันนี้เขาบอกว่าตอนนั้นแจกเงินดิจิตอล
ฮะ อ่าอ่า
แล้วตอนนี้แจกเงินสดเนี่ยแล้วมาแปลจากสภาพจากดิจิตอล
อ่า
วอลเล็ตเนี่ยมาเป็นเงินสดเนี่ยแล้วต่างไหมซื้อเสียงเงินสดไหมล่วงหน้าไหมกกต.ว่าไงถามดูคุณถามหน่อยดิ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ใช่ไหม
ผมบอกแล้วว่ายุบไปเถอะไอ้กกต.เนี่ยเปลืองข้าวสุก
นี่ถ้ากกต.ดูไลฟ์นี้แล้วเรียกคุณเทพไทยไปพูดคุยได้ไหม
มาเลย ร่วมคุยเลย ผมบอกกกต.เลยนะเลือกตั้งนครศรีธรรมราชแม่บ้านในบ้านผมได้รับการได้รับปืนด้วย
เหรอ กี่ร้อยกี่ร้อย
มา 203 คนพ่อลูกลูกอายุไม่ถึง18วันได้มี15มันหลอกว่า18ได้ไปด้วย200
แต่ไปเลือกไม่ได้
ไม่เลือกไม่ได้รับตังค์มาแล้วไง
<laughs>
ถ้ากกต.จะสอบไปหาบ้านผมเลยสอบตังค์รับนะเดี๋ยวผมยินดีผมจัดการให้สอบเลย
ยินดีนะ อ๋อ
ผมบอกผมท้าอย่างเงี้ย
อยากได้พยานหลักฐานมาเลย
ที่ มาเลยจัดให้
โอ้อันนี้งั้นฝาก
ทำจัดไป
ไปถึงกกต.นะ
ฝากไปเลย
<laughs> เอ้าวันนี้สนุกสนานนะแต่ว่าแน่นอนเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนถูกไหมฮะเดี๋ยววันข้างหน้านะเราอาจจะต้องมาคุยกันใหม่นะในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะมีโพลหน้าไหมฮะอาจารย์นิด้าโพลจะทำเรื่องอะไรต่อฮะ
ก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆยับยับเลยก็คืออะไรก็คงเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับยุบพรรคอะไรประมาณนั้น
ยับได้ไหม อ
นะครับนะแล้วก็ธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอคะแนนนิยมทางการเมืองตอนปลายปี
ืม
เดือนธันวาออกมาเดือนธันวา
อันนี้เป็นภาพใหญ่ถูกไหมฮะ
ภาพใหญ่ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศของแต่ละพรรคเลย
เลยก็คือ ใช่ก็คือเราทำทุก3เดือนนะทุกรายไตรมาส
ที่เคยมาคุยกัน
เดี๋ยวมาแล้วอันหนึ่งก็จะมาตอนอาทิตย์สุดท้ายของเดือนธันวา
อ๋อ
เดี๋ยวมกราหน้าเราค่อยมาคุยกัน
หัวหน้าพรรคมีไหมฮะคะแนนนิยม
มีก็คือมีคะแนนนิยมนายกคะแนนนิยมพรรคการเมืองมี2อย่าง แล้วเดี๋ยวก็จะดูว่าคะแนนของคุณเท้งเนี่ยเท้งทั่วไทยเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะขยื่นไหม นะครับในขณะเดียวกันอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยจะค้างฟ้าหรือจะถอยลงมา
หรือจะเพิ่มขึ้น
หรือจะเพิ่มขึ้นเพราะกำลังจะแจกคนแก่ละอาจจะขึ้นก็ได้แจกคนแก่
ครับ
นะครับเดี๋ยวก็รอดูส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เป็นไร สักวันเราจะกลับมาครับเชื่อผมว่าสักวันเราจะกลับมา
กองเชียร์ ประชาธิปัตย์ <laughs> มันงงมาก
อาจารย์ยังเชื่อแต่ทางนี้ดูเหมือนไม่เชื่อนะ
ผมเชื่อครับ เชื่อผมเลยสักวันเราจะกลับมาเราเป็นเหมือนคลื่นตอนนี้คลื่นมันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้
โอเคไม่งั้นไม่อยู่ได้ถึง80 ปีนะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเชิญคุณเทพไทยกลับพรรค
ผมไม่แล้วผม
ตอนนี้อะไรภูมิใจไทย
อิสระเป็นผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองนักวิเคราะห์
หรือพรรคประชาชน
การเมือง ไม่
เสียงสูงอีกแล้วเนี่ย
ได้เป็นอะไรก็ผมเป็นผู้วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองเฝ้าติดตามสถานการณ์ทางการเมือง
โอเค